ขอต้อนรับพี่น้องสู่บรรยากาศซื้อขายตลาดนัดโคกระบือ ร้อยเอ็ดชมพูบุตร วันนี้เป็นเสาร์วันที่สิบสี่วันเสาร์ สิบสี่ตอนนี้ผมอยู่ทางเข้าตลาดครับ อยู่ตลาดโซนของงัวสวยงามงัวงามงัวเลี้ยงแล้วครับเด้อพี่น้องครับมื้อนี้งัวเขาหลายได้อมื้อนี้ ตัวนี้ก็ตรวจท้องกันนี่ตรวจท้องกันอยู่ รถกำลังเข้ากันครับ ลืมโทรศัพท์ไว้อยู่บ้านเครื่องนึงครับผมมื้อนี้ใช้ ใช้หนึ่งเครื่องโอ้ย ไป เพื่อเป็นการบ่เป็นการเสียเวลา ลืมโทรศัพท์ไว้อยู่บ้านเครื่องนึงครับผม
ก็หนึ่งเขา เมื่อกี้เขากี้เราเห็น แล้วไปยังหอมตั้งกันนะ
ตลาดนี้งัวงามหลายได้อพี่น้องครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ที่ของเราที่ถือคือไม่หอมอ่ะ
รอแป๊บนึงรอแป๊บนึงพี่น้องครับ
เราเหมือน เออ ก็เหมือนก็อะไร
โอ้ยตัวนี้งามว่ะ ตัวนี้สวยงามครับตัวนี้ ไป เอาตัวแรกเลยพี่น้องครับของไผ่น้อยครับเนี่ย
นะครับ
ของอ้ายป่ะ
แมนครับ
โอ้มือนี้เป็นไงอ้ายราคามือนี้ดีดีบ่ดีบ่
ครับ
งัวเลี้ยงเนาะมือนี้เนาะ
แมนท้องท้องท้องสาวท้องแรก
ตลาดนี้ โอ้เมียม่านเหรอครับเอาเปิดตัวแรกแข่งมาเลย ครับ
ลูกยังงู
ผม เอา แสดงว่าสาวแรกไม่ได้
ครับ
สาวทองแรกเนาะสาวทองแรกเด้อ
สาวท้องแรก ลูกล็อกกี้เอามือ
อ๋อ
ท้องเจ็ดเดือนแล้วครับ
ม่านไว้เจ็ดเดือนแล้ว เจ็ดเดือนในในท้องนี่
เล่นกัน เล่นกันเจ็ดเดือนครับ
เล็ดกันบ่ ในท้องนี่ผสมเล็ดกันไว้เจ็ดเดือนกว่าแต่ลูกล็อกกี้เนาะตัวนี้ตัวแม่เพิ่นล็อกกี้เห็นบ่ครับ
ครับแมนแมนแมนครับ
ล็อกกี้ เอา ผู้ใดต้องการหางัวไปเลี้ยงครับเปิดเท่าไหร่เปิดไว้
เปิดด้วยสามเก้าครับ
สามสิบเก้าราคาให้พี่น้องต่อเจ็ดเดือนกว่า
ท้องเจ็ดเดือน กันท้องกันตำนี้
บาทแม่ บ่มีตำหนิยาวเนาะ
เอาพอสาวท้องแรกครับ
เท่าไหร่เปิดสาม
สามหมื่นเก้าครับ
สามหมื่นเก้าเอา
ต่อรองได้พร้อมส่ง
เออ โอ้ยพลาดละผมพี่น้องเอ้ยนี่ลืมโทรศัพท์ไว้บ้านอีกเครื่องนึง เอาผมเป็นยังครับใส่เครื่องนี้ ขอบคุณหลายอ้ายขอเลขโทรศัพท์
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
สี่หนึ่งสอง
สี่หนึ่งสาม
สี่หนึ่งสอง
ศูนย์เก้าสามสี่หนึ่งสอง
สามสามสองสี่หก
สามสองสี่หก
ครับผม
งัวทาง
สารคามครับ
สารคามเนาะเอา เปิดตัวแรกแห่งมันครับ ชาร์จแบตเตอรี่ไว้แล้วก็คือรถมาขับรถมาก็ลงเลยว่าที่นี่ <laughs> ใส่คู่หนึ่งโอ้เรามีสองตัวนะ
ลูกหนังคู่นึงครับนี่ ลูกนี่ลูกอฟอร์ด
ออกฟอร์ด
ครับสิบหกเดือน
เม็ดสี่สิบอายุสิบหกสิบหกเดือนกว่าลูกออกฟอร์ดเนาะ
ครับ ตอนนี้ลูกพริกแดงลอยที่หา
โอ้เรามีสองตัวเด้อนี่
สาม
งัวงามงัวเลี้ยงเด้อพี่น้องครับ ตัวนี้ลูกพริกแดง
สิบเจ็ดเดือนกว่าครับ
ตัวนี้สิบเจ็ดเดือนกว่า
ตัวสิบหกเดือนกว่า
หกเดือนกว่าสิบหกกับสิบเจ็ดเนาะ
ครับ
สูงอะไรกันเลยเนาะเมตรสี่สิบ
แม่นี่แม่นี่ร้อยที่หาอยู่ครับ
แม่นี่ร้อยสี่สิบห้า
ครับแม่นี่ร้อยที่สิบบวก
แม่นี่ร้อยสี่สิบบวกบวกสองตัว
ลูกออฟฟอร์ด กับลูกพริกแดง
เปิดตัวนี้เท่าไหร่ตัวตัวแรกเลยนี่
ตัวละสามสิบห้าทอกันครับ
ราคาเปิดไว้สามสิบห้าให้พี่น้องทางบ้านต่อกันเอาเอาต่อกันเอาเด้อพี่น้องครับงัวเลี้ยงงัวงามบ่ต้องห่วงมาตลาดร้อยเอ็ดชมพู่บุตรนี่
แม่น กันยกคู่รถให้ได้ห้าพัน
ยกคู่นี่ให้อีกห้าพันเนาะ
เออรถให้ห้าพันเลย
ลดให้อีกห้าพัน
แม่นหกหมื่นห้า
เอา งัวมันจะชัดสารคามครับ มาก่อนเดี๋ยวทายก่อนละผมเนี่ย
ครับผม
เอาเคยเห็นช่องผมบ่เคยเห็นช่องผมบ่
เบอร์เบอร์เดียวกันแหละ เคยเคยมึงอยู่ครับมึงทั้งหมดแหละ
โชคดีเด้อโชคดีเด้อผมผมจะมาผมจะสลับระวังวาลินกับสารคามโอ้ย
ครับครับ แม่นผม
สลับกันเดือนละครั้ง
แม่นผมมึงอยู่อยู่คนไป
โชคดี YouTube Thailand ครับผมหมู่บ้านผมไทยชมปอยก็ ก็ก็ดีอยู่
คนหลายครับผมวันนี่
ก็ดีดีอยู่ไอ้ขอเลขโทรศัพท์ให้ผม
หัวหลายครับ ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
สี่หนึ่งสอง
สี่หนึ่งสอง
สามสองสี่หก
สามสองสี่หกแข้งขาเราพี่น้องเด้อ
ครับผม
รายละเอียดของงัวนี่โทรมาหาเจ้าของงัวเด้พี่น้อง
แม่นแม่น
เอ้ยอย่าโทรหาเจ้าของช่องไหนผมบ่ฮู้ บางเทื่อเพิ่นเพิ่นได้ขายบ่ขายผมบ่ฮู้ไหน
ครับครับ
เออเอามีคอกบ่อยู่บ้าน
มีอยู่ครับ
คอกซื้อจังได๋
บอกก็ไม่ธรรมดานะครับ
อ๋อ เอาเอาโอเคโอเคไป
อันสนใจรู้มาเลย
เอาคลิปเดียวยาวๆเลยพี่น้องครับ โอ้ยลงโทรศัพท์ไปอีกเครื่องนึงอยู่บ้านเด้อพี่น้องครับบัดนี้ เอารีบถ่ายรีบ ได้แล้วพอ งามๆเลยจำๆเลย
สาวแต๋วสาวสาวงาม
ผมเขาอยู่โซนของงัว งัวงามพี่น้องครับงัวงามงัวเลี้ยงอยู่ มา เอาเบิ่งเบิ่งนำกันเด้อ เบอร์เท่าได้ ห้องเท่าไหร่ สิบห้า สิบห้าแม่สาวเมตรสี่สิบบวกบวกลูก ลูกบักไดเนาะนี่นะ งัวนี่ประมาณปีปีปลายอะไรนี่เขาขึ้นนะเนาะ ถึงปีปะ
สิบสี่สิบห้าเดือนแล้วครับ
สิบสี่สิบห้าเดือนปีปลายบ่สิบสี่สิบห้าเดือนเนี่ยเพราะว่าเขาเขาเขาเน่าแล้ว เปิดหมื่นห้าง้อเลี้ยงง้อยังอะไรพี่น้องทั้งมันเฮ็ดเหมือนกัน
ห้องสิครับ
ห้องให้ต่อพอเรียกโทรศัพท์ที่นี่
ต่อได้ครับต่อได้
เรียกโทรศัพท์มา
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
หกห้าศูนย์
หกห้าศูนย์
เจ็ดสามสองสาม
เจ็ดสามสองสาม
พ่อเสียสีสมเด็จ
อำเภอสมเด็จไว้ สมเด็จอยู่ไส
สีสมเด็จสี
ร้อยเอ็ด ศรีสมเด็จร้อยเอ็ดบ่ อืม โอ้ยพี่น้องเอ้ย
สีส้นสีส้นสีส้น ไปยังมา
ได้คลิปหนึ่งพอดีทางเข้าสนาม
ไปยังมา
ร้อยเอ็ดนี่
ได้ป่ะ
นี่เด้แม่ลูก
โชคดี
เอา
โอ้ว่าจะไป
มาเดือนเดือนละเที่ยวสลับกันตัวกับวาลิน มันไกลนะผมอยู่ศรีสะเกษผมสิสลับกันระวังมึงนี่เดือนละเดือนละเที่ยว แล้วสิร้อยไปทางสารคามอยู่ในทั้งมือไปไปเดือนก่อน สารคามคองูหลายกันเนี่ยถามอีเงาะเราเงาะบอกว่าหลายๆเนี่ยมาที่เราไอพี่เห็นว่า เอ้าตัวนี้ แม่ม่านบ่ครับนี่ แม่ลูกอุ้ย เปิดแม่ลูกลูกแม่อุ้ยลูกผูครับ แม่ลูกลูกผู คือสิลูกแรกเนาะเราเนาะ ปาดลูกเนื้อหนังเราพี่น้องมึงมึงกกหางเราเด้อ เอาเปิดหัวง่ายพี่น้องเนื้อหนังจนจนลูกได้เนาะน้อง ลูกบ่จักเนาะลูกบักบ่มีพอเด้อ <laughs> เอา ลูกเราก็คือสิมีชาติตระกูลอยู่เนาะแต่ว่าใบหลอดคือสิบ่พอ เนื้อหนังย่นๆลูกผู้อนาคตพอพันธุ์ เอ้าฟันธงเอาบ่น่าจะเป็นหกแปดว่ะ บ่ฟันธงเด้อพี่น้องเด้อเอา หนามันได้เนาะ หนามันได้เนาะหนามันได้เอา บ่มีใบมีหลอดก็เลยบ่ฮู้เปิดเท่าไหร่ครับ
สี่ห้า
สี่หมื่นห้าปานหัวเลี้ยงพี่น้องก็หมื่นสี่หมื่นห้าลูกแรกต่างหากแม่อ่างบักใหญ่พี่น้องแม่เราสิขึ้นเลยได้นี่
แม่น
ลักษณะเบิ่งเบิ่งทรงฮู้แล้วฮู้แล้ว เบิ่งงัวง่ายเถอะพี่น้องคันงัวมันลูกมันนี่แล้วมันต้องต้องขึ้นแล้วล่ะเอาเบิ่งคาง โอ้ยเฮาว่าขึ้นเลยเฮ้ย เฮาว่าขึ้นเลยได้นี่เอา
บ่ผมบ่มักผมบ่มัก
ทายอีปีบ่ได้ด้น สี่สิบห้าเปิดให้ ลูกบอกลูกบอกมีใบมีหลอดเด้อพี่น้องครับใส่เลขโทรศัพท์มาให้พี่
ศูนย์แปดแปด
ศูนย์แปดแปด
ศูนย์ห้าสาม
ศูนย์ห้าสาม
สี่สามเก้าเจ็ด
สี่สามเก้าเจ็ด โอ้ในหอยมาแล้วเว้ย ในหอยสี่แปดเพิ่น อาจารย์ฮู้กัน ท้ายก่อนได้เปรียบมา เอามันจะคลิปไม่ยาวคลิปเดียวเลย ผมทายพอยังกี่ยังไงเนาะ ยังมามามาเอาเอาคลิปด้วยกันยาวๆเลย คลิปไม่ยาวเลย จักเดือนละพอตัวนี้ เจ็ดเดือน ผู้ใดมาตลาดร้อยเอ็ดนี่บ่พลาดพี่น้อง บ่ต้องเตรียมหยังมาหลายเตรียมเงินมาซื้อครับงัวงามงัวเลี้ยงหลายหลายเด้อ เจ็ดเดือนกว่าเนาะ ปาดงัวเจ็ดเดือนแหม่
ท้องได้เจ็ดเดือนแล้วน่ะ
มันท้องบ่โอ้อายุ <laughs> โทษที่โทษที่ ผมนึกว่ามันเจ็ดเดือน
ราคา
เปิด สองหมื่นเก้า สองหมื่นเก้าซื้อหนึ่งได้สองตัวเบิ่งแข้งเบิ่งขาเรา ปาดพี่น้องมึงเอาเด้อเด้อเนื้อหนังมังสามาเต็มๆเลยเนาะ หน้าตาสวยๆเลยหัวโล้นๆอุ้ยลูกบักใดนี่
ใช่ครับ พอผมทับไปเทพสามหนึ่งครับ
อ๋อนี่ทองนี่เคฟสามหนึ่ง นี่ทองลูกเคฟสามหนึ่งเด้อครับ มื้อนี้อากาศเย็นเด้อพี่น้องครับ ผมลืมโทรศัพท์ไว้อีกเครื่องหนึงเด้ออยู่บ้านผมบ่ได้มาผมใส่เครื่องเดียวตัวนี้ปกติมันพกสองผมผมชาร์จไว้อะไรผมขึ้นรถมาก็ไปเลย มาถึงบ้านฮอดเมื่อกี้เลยกูลืมไว้ใส่เนาะชาร์จไว้ที่หัวเตียงนะ เปิดเท่าไหร่ก็
เศร้าเก่าครับ
สองหมื่นเก้าพันบาท
เป็นซื้อครับ
ของเคฟสามหนึ่งเนาะ
ครับ
แม่นี่สูงเมตรสี่สิบบวกบวกหน้าตาเบิ่งหน้าตาเรา สองหมื่นเก้าพันบาทบ่
ครับ
ขอเรียกโทรศัพท์พอ
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
หกสามเก้า
หกสามเก้า
เจ็ดศูนย์ห้าหก
เจ็ดศูนย์ห้าหกงวดทางไหนพอ
อยู่โพชัยนี่ครับ
ผู้ไส้จังหวัดร้อยเอ็ดเนาะ เอา ลูกเจ็ดเดือนกว่าๆของพ่อบ่
ครับ
มา ผมเสียได้คลิปเดียวผมจะเอาคลิปคลิปง่วงงามง่วงเลี้ยงเอาคลิปเดียวเลยพี่น้องให้เป็นคลิปเดียวเลยพี่น้องกะโทรเบิ่งเอาเด้อครับมันมีหลายตอนเด้
เออเลี้ยงเบิ่งเลี้ยงเบิ่งเอา
โชคดีทายหลายตอน ตัวนี้ลูกบอกได้พอ
ไอ้ช็อกโกแลต
ลูกช็อกโกแลต
ท้องห้าเดือนแล้วครับนี่
ช็อก โอ้
แม่ม่านนี่
มือนี้มือนี้มาไม่ถือถึงง่วงง่วงมากเลยเนาะ
ม่าน
ครับมึงเจอเนื้อหนังบางสาเราพี่น้องเอ้ยมึงเอามึงเด้อ เนื้อหนังบางสา ท้องห้าเดือนแล้ว
ห้าเดือนกว่าแล้ว
ห้าเดือนกว่าเนื้อหนังเต็มๆเลยพี่น้องออกสีเม็ดสีนี่ใจใจเม็ดสีดีเองเนาะตัวนี้เนาะ น่าจะเป็นลูกบักสามหนึ่งบ่ตัวแม่เพิ่นนี่ บ่ฮู้
ตัวไหมล่ะ
ว่าแม่นไอ้แม่มันนี่แม่
อยู่นี่ แม่มันนี่เราช็อกโกแลตน่ะ
แม่มันนี่ลูกแม่มันช็อกโกแลตบ่
ครับ
ในท้องลูกบักใด
เอ้ย
บ่ฮู้ สองบักใดไว้ในท้อง
จักหัวจักเยอะ
อ๋อเอามันมันมันเอา จำบ่ได้เนาะไว้หลอดนี้ก็พอเอาเบิ่งเบิ่ง ก้างโฉนดเบิ่ง ท้องห้าเดือนกว่าแล้วแต่ว่าเดี๋ยวอีหยังเข้าตาเขาเนาะตัวนี้ ได้คลิปหนึ่งพอดีพี่น้องใส่ใส่ใส่โฉนดเรามีอยู่เด้อพี่น้องครับ
มาทาดอ
ท้องบักมอทอดอบ่
เออ
บ่แม่นแม่เราบ่
อ๋อแม่เนี่ยอยู่ในท้องเลย
อ๋อสมสมสมมาทอดอไว้เด้อตัวนี้ครับ เม็ดสีเต็มๆเลยเอามาทอดอกับทอทอดอเท่าใดพอ
สามสามหาครับ
สามสิบห้า
ครับ
เอาให้
ท้องท้องหาเดือน
ท้องหาเดือนแล้วท้อง ตัวนี้ ตัวนี้เหรอพอ ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้เหรอ
เล็กน้อยพวกมึงพอหาปีแล้ว
ตัวนี้เหรอพอ
ตัวนี้ว่าเสื่องครับ
ตัวนี้แม่สาวเนาะ
กำลังสิเป็นสัตว์เลย
กำลังสิเป็นสัตว์ประมาณปีปลายเนาะเกือบสองปีเดี๋ยวบ่
อันนี้มันยี่สิบเดือนแล้วนี่
ยี่สิบเดือนกว่าก็เกือบกับปีปลายกว่าตี ห้องเท่าไหร่ตัวนี้พอตัวนี้ห้องไว้ร้านบันได
ลูก สี่หกครับ
ห้องไอ้มือสี่หมื่นหกพันบาท
ครับลูกว่าไง สีประดู
แม่นี่ลูกแม่นี่ลูกบักสีประดู
ครับเจไปเจ็ดสอง
ใช่ละ ลูก เค เอฟ เจ็ดสองสีประดูเอ้ามีชาติตระกูลพี่น้องครับ สิบยี่สิบเดือนเนาะแม่เราห้องไว้สี่เท่าไรก่อนเมื่อกี้
สี่หกครับ
สี่หมื่นหกพันบาทให้พี่น้องทำบันต่อพอขอเลขโทรศัพท์
ศูนย์หกสี่
ศูนย์หกสี่
หกห้าหนึ่ง
หกห้าหนึ่ง
สามสามหกแปด
สามสามหกแปดเอา
สนใจโทรมาเลยครับ
สนใจโทรมาพี่น้องครับ
ราคากับต่อรองอะไรก็คือเก่าละ
แต่คือเก่า
ครับ
มาทางไหนงัว
ราคาครับ
สารโอ้ยสารคามเมืองหลวงงงามบรรทัดเนี่ยไปบ่
โอ้บ้านผมเคยหันเนาะ
เพราะบรรทัดนี่ ตอนนี้ตอนนี้พวกเวียดนามไปบ่
ไปอยู่
ไปอยู่เนาะ ผมว่าสิลองไปจักจักนัดจุดหนึ่งเพราะว่าคุยกับพงอเราว่ามาที่ละครับ
ไปไป
มันไกลผมศรีสะเกษไหมผมไปเขาก็ต้องไปนอนขึ้น
เออ
<laughs> ไปสิไปสิไปหยอกเดือนเดือนละเที่ยว
เปิดโรงแรมตัวโรงแรมอยู่ใกล้ๆติดอยู่ตรงตรงทางเอาหน้าอยู่หน้าสนามเนี่ย
มีบ่ ไล่ไปในห้องหนึ่งสามสามร้อยกว่าบาท
โอ้จากเดี๋ยวบ่เดี๋ยวเป็นบ่อยลอยกว่าบาทเดียวละ
โอ้ยไปนอนเลยก่อนเนาะ
เออนอนหาไปยิงไปเทิงเทิง
โอ้ย
เทิงเป็นพระเจ้า
เป็นแล้วเนาะ
ผมที่หน้
อาจารย์ ไปไป ทายไปยังเมื่อกี้ยังไงเนาะ มาโอ้เดี๋ยวหลายนาทีละสิบสองนาทีละเอาแม่สาว เสียวให้เป็นคลิปเดียวเลยครับแม่สาว
ครับ แพ็คคู่
ถึกถึกถึกแม่เท่าได้ ถึกแม่เท่าได้
แม่แม่นี่สองหมื่นสามแม่น่ะสองหมื่นครับสี่หมื่นสามคน
คู่นี่สี่หมื่นสามตัวนี้สองหมื่นสามตัวนั้นสองหมื่น สองหมื่นสาม สองหมื่นสามกับ กับสองหมื่น เอาเบิ่งไทยไทย ตัวนี้สองหมื่นสามต้องต้องต้องใส่ต้องขวาผมนี่ตัวนี้สองหมื่นเบิ่งไทยครับสูงเมตรสี่สิบบวกบวกตัว สี่หมื่นสามสองตัวถือมั่งละไม่อีกเนาะ
ต้นลอยซี่นั่นแหละครับ
มันสิไก่สิสมไม่ได้นี่เบิ่งลักษณะเนาะงัว มันจับสัตว์ละเนาะ
ผสมอะไรเนี่ย
ฮะ
ว่าไก่กำลังสิพัดเดียวครับ
โอ้ ผู้ใดต้องการหางัวไปเลี้ยงช่วงนี้พี่น้องหญ้ากำลังออกหลายๆเลยพับหนาดีหมด
ขาดีเบิด
บุมีตำหนิเอาไทยเบิ่งยาวเนื้อหนังดีๆลำลางได้ครับบ่ขาด กกแข้งกกขาเบิ่งเอาพี่น้องครับ หน้าตา มันสายกระทบเนาะลูกลูกกระทบมาขอเลขโทรศัพท์ไป
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์ห้าสาม
ศูนย์ห้าสาม
ห้าเจ็ดหนึ่งห้าครับ
ห้าเจ็ดหนึ่งห้าตั้งนี้สองหมื่นสามตอนนั้นสองหมื่น
ครับ
ง่วงอยู่สนามครับเดี๋ยวจะลงคลิปให้เลยหาแหมหน่อยยี่สิบนาทีก่อนสิบสามนาทีแล้วครับ โอ้ยตัวนี้ไหม
โอ้ยใหญ่ปวด ไอ้เกี่ยวเลี้ยงแต่ก็ใหญ่สิเด้อ
โอ้ย
จับยืนมือดิ
เม็ด เม็ดหกสิบปลายเนาะ
ไอ้ดอกว่า
ได้อยู่หกสิบปลายอยู่ คือสิลูกแรกเรายังบ่
ลูกแรกครับ
ลูกแรก ลูกแรกเขามีบางหนึ่งบางหนึ่งเบิ่งเขาพี่น้องเบิ่งเขาสังเกตเขาตัว
เขาทั้งผักครับ
เขาแรกนี่เป็นเขาสาวเขาสองนี่เขาลูกเบิ่งง่ายๆ เมตรหกสิบไปปลายกว่า
เปลี่ยนก็อีกหน่อยจะให้เติมจักบาท
เอ้าขึ้นเลยเว้ยลูกมัน
เขาเฮ็ดบ่เป็นว่าซั่นอ๋อเติมสี่หมื่นเจ้าเอาโลดตัวเนาะ
โอ้
โอ้ย
บลามันใหญ่ๆพี่น้องเฟียมใหญ่ๆ
ฮะ ถ้าเติมสี่หมื่นเจ้าเอาโลดตัว
ลูกเบอร์นี้เท่าไหร่ยกนี่เบอร์นี้เท่าไหร่โคมนี่
เขาที่บ่ เขาที่บ่ตื้อตัวตื้อตัวบ่แลกอยู่
โคมนี่เปิดเท่าไหร่
คมกับพันกว่าแล้วครับคม
เท่าไหร่หมื่นหมื่นมีเท่าไหร่จักหมื่นจักหมื่น
ตะโลนบอก
บ่แม่นยกยกลูกเลย
แม่ลูก สี่สิบเจ็ดสี่
สี่สิบเจ็ด
ฮะ
สี่หมื่นเจ็ดพัน แม่สมเรียบร้อย แม่สมเรียบร้อยเพิ่นว่าเด้เพิ่นว่าเด้เพิ่นว่าเด้ สี่สิบเจ็ดเอาเบิ่งเอาพี่น้องครับสี่สิบเจ็ด ถ้าแยกลูกแยกแม่เท่าไหร่อ้ายเอาถ้าแยกถ้าแยก
มันแยกลูก
ลูกก็เท่าไหร่
ห้าพันครับลูกมัน
ลูกนี่หมื่นห้า
นั่น
ลูกหมื่นห้าที่เหลือเป็นราคาแม่
เออ
เอาใส่
บวกเอา
บวกเอาเด้อพี่น้องไปลบหาอะไรเองเด้ เรียกโทรศัพท์มาที่นี่
ศูนย์หกหนึ่งครับ
ศูนย์หกหนึ่ง
เก้าห้าสาม
เก้าห้าสาม
ห้าสามหนึ่งสามครับ
ห้าสามหนึ่งสามทวนไหม
ศูนย์หกหนึ่งเก้าห้าสามห้าสามหนึ่งสามครับ
ครับ ครับ ครับผมทวนเอาเด้อพี่น้องโทรมาต่อกันเอางัวอยู่สนาม ท่านเพิ่นบ่ได้ขายในบ่ได้ปล่อยสนามโทรตามบ้านบ้านบ้านใส่อ้าย
ครับสีสมเด็จครับเนี่ยใกล้ๆ
สีสมเด็จไกลๆกันได้เอา สิบห้านาทีละ เอา สิบห้านาทีแล้วเอาหนาจะสวยเลยตัวนี้ รถกำลังเข้าที่นี่ โอ้มีหอดไก่เว้ย โอ้ไก่ก็งามเลยนี่ไก่คืออะไรล่ะนี่เฮ้ยนี่ มาเดี๋ยวเพิ่นถอยรถออกมาอยู่นั่น แม่ลูกลูกแม่ลูกลูกแม่เนาะ ลูกแม่เนาะ สิเป็นสิเป็น เอามาตัวเดียวให้เป็น ตัวเดียวบ่
ขายสอง
ขายไหมล่ะบ่ โอ้ยรถเขาให้นี่ล่ะมองนี่เวลานี่รถเขาซ้ำซ้ำซ้ำได้สูเลยเนาะ <laughs> ได้สูจังซี่ล่ะ เวลารถเขารถออกเอาควายก่อนเอาว่ากันครับพี่น้องเพิ่นมาขายไก่งอไก่ควาย โอ้ยลูกเม็ดสีใจเม็ดสีเต็มๆเลยแดง เนื้อหนังเต็มๆพี่น้องเด้อเสียเบ็นเพิ่น
เอาเดี๋ยวครับ
มันมีลูกมา สองตัวแล้วในตัวนี้
นี่ตัวสาม
ตัวที่สามตัวที่สามตัวนี้สองตัวตัวที่สามเอา บ้ามันที่สวยพี่น้องสูงเมตรเกือบห้าสิบสี่สิบไปปลายกว่าๆลูกตัวที่สองลูกลูกเคฟสามหนึ่งบ่ แน่ <laughs> ลูกเคฟสามหนึ่ง เบิ่งง่ายพี่น้องขามันต้องนิ่งแม่นเลยล่ะ จักเดือนอะไรลูกมัน
แปดเก้าเดือน
แปดเก้าเดือนหนังต้มๆเลยลูกเคฟสามหนึ่งเบิ่งง่ายๆพี่น้องหนังมันย่นเลย เอาของเสียเบนเพิ่น เปิดเท่าไหร่เบนเปิดเท่าไหร่
ห้าหมื่นห้าครับ
ห้าสิบห้าเปิดให้พี่น้องทางบ้านต่อ
จะได้ครับอาจารย์
ใช่ละง่วยใส่ ขายเมื่อไหร่บ่ง่วง
ว่าต้องออฟหมดแล้วตัวนึง
โอ้ยกออกข้างในบ่
เออ
ห้าสิบห้าของเสียเบนเปิดให้พี่น้องทางบ้านต่อกันเอา
เออของเสียเบี้ยน
ของเสียเบนพูดนะนม เนื้อหนังเต็มๆเลยเนาะ
ครับ
รถกำลังเข้าพี่น้องพี่ไทย เก็บคลิปไปละลายก่อนเบนแล้วเรียกสามมาเลยเบน
ครับ
โทรศัพท์มาก่อน
ศูนย์เก้าแปดครับ
ศูนย์เก้าแปด
หกสามหนึ่ง
หกสามหนึ่ง
ห้าสองหนึ่งสามครับ
ห้าสองหนึ่งสามเสียเบนครับผม อุ้ยลูกตัวนี้แม่ มดแนวสิบ่พี่น้องงามงามแห้งกว่านี้ จักนาทีแล้ววะสิบเจ็ดนาทีแล้ว